Spin the bottle, spin the fucking bottle. If you the reason why it's empty, spin the fucking bottle. Put the down, no, no.
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมหมาป่าของค่าย พี พี นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไปกันเลยก็มีคนดูขอมาสำหรับเกมนี้เนาะแต่ผมจะไม่ซื้อ free spin นะครับในรอบนี้นะครับทุกคนผมจะหมุนเองดูนั่นเองนะครับผมว่าจะปังหรือเปล่านะโอเคทุนนี้มาที่สองร้อยนั่นแหละครับทุกคนโอเคก็ตอนนี้ผมเล่นไปเวลาสองทุ่มยี่สิบเก้านะครับแต่เลขเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าเก้าจุดเก้าเก้าครับทุกคน หายไปไหนเนี่ย โอเคเอาเป็น เป็นเท่าไหร่ดีเออเอาเป็นสามก็พอเนาะไปครับผม เอ้คนดูบอกว่ามีการเสกฟรีเกมด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็น่าจะได้เข้าอยู่นะครับเนี่ยสำหรับทุนสองร้อย ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเล่นเบาๆบ้างนะครับทุกคนหนักบ้างเบาบ้างนะครับผม หนักมากไปก็ไม่ดีนะ สองตัว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสกในรูปแบบไหนนะครับทุกคนเพราะว่าส่วนมากที่ผมเข้ามาเกมเนี้ยผมจะซื้อ free spin ล้วนๆเลยนะ อะไรเอ่ย ตัวคิว ถ้ามาเต็มจอก็น่าจะแจ่มกว่านี้นะครับผม ส่งรูปมาปลาเนาะ เอาแล้วไงจังหวะนี้มาหรือเปล่า มับเข้าให้ไม่มา มับไปทีโอเค มานะครับผม เข้าไวเหมือนกันนะครับเนี่ย ไอ้ free spin เนี่ยเราก็ต้องลุ้นในโซนตัวหมาป่านะครับทุกคนให้ลงมาเยอะๆนะหมาป่าสีนี้นะครับทุกคน ที่มีฉากหลังแบบนี้นะครับผม จะได้ฟันอันนี้หนึ่งทีนะ แบบสุ่มนะครับทุกคนบางทีก็ฟันหนึ่งทีฟันสองทีฟันสามทีนะครับ อ่ามาสองตัว ฟันหนึ่งที ฟันสามทีได้หรือเปล่าเอ่ย อ่าได้นะครับผม เขาก็จะบวก free spin เพิ่มให้เรานะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหมาป่านะครับทุกคน ก็ยิ่งเราเก็บผลได้เยอะเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของหมาป่าเยอะขึ้นนะ โอเคสามตัวปะเนี่ย สองทีหนึ่งที หนึ่งที ยังไม่ได้นะครับผมต้องอีกทีนะ โอ้รอบนี้ไม่มา โอเคมานะครับผม ได้หรือเปล่า น่าจะได้แล้วแหละ โอเคได้แล้วนะครับผม จะแตกไหมครับเนี่ย ยังไม่ได้ตัวที่สามเลยนะครับทุกคนตัวผู้หญิงนะ ต้องได้ตัวผู้หญิงด้วยนะครับผม โอเคดอกนี้สวยมาปลาเต็มหน้าเลยนะครับเนี่ย มาแล้วนะครับผม กดไปเลยนะครับทุกคนเป็นบิ๊กวินเก้าสิบนะ โอเคสองตัวได้หรือเปล่า ฟันตัวละทีนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนจบไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะฟรีเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ขึ้นไปอีกหน่อยแล้วกันเป็น bet สี่นะครับผมไปครับ โอ้โหกดรัวนี่ไวเกินนะ ปึ๊บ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  ผมว่ารัวแบบนี้ bet สามก็พอนะครับผม แต่ถือว่ารอบที่เราเข้าเนี่ยไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับทุกคน อีกรอบหนึ่งจะเข้ายากไหมครับเนี่ย เอาแล้วไงมาหรือเปล่า แต่เล่นเป็นน้อยๆเนี่ยโอกาสเข้าฟรีเกมค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับทุกคนเท่าที่ผมสังเกตนะผมเองก็เล่นทั้งทุนหนักและทุนน้อยนะครับทุกคนก็ พอรู้นะครับทุกคนว่าถ้า bet เรา bet หนักเนี่ยโอกาสเข้าน้อยลงจริงนะครับผม โอเครัวไปนะครับ บางทีเรา bet หนักเนี่ยก็ไม่ได้เข้าฟรีเกมเลยนะครับทุกคน ผมยังไม่เห็นเซกอะไรเลยนะครับเนี่ย เอาเลยไงมาหรือเปล่าไอ้ดอกนี้ มานะครับผมโอเค รอบที่สองแล้วครับทุกคน รอบนี้ผมว่าต้องมาแล้วแหละ กำไรเท่าตัวก็เลิกแล้วนะ <laughs> แต่ค่า พี พี ส่วนมากถ้าแตกนี่สุดจัดครับทุกคนถ้าไม่แตกก็คือไม่แตกเลยนะ ถ้าสองที เหลืออีกสองทีนะครับผมน่าจะตัวหนึ่งน่าจะประมาณห้ารอบนะครับทุกคนถึงจะได้นะโอเคได้ยัง น่าจะได้แล้วนะครับ สวย บวกหนึ่ง free spin นะครับผม ส่วนฟรีเกมซ้อนเกมนี้ใช้สองตัวนะครับทุกคนถึงจะซ้อนนะ ไม่ต้องถึงสามนะครับทุกคน โอเคตัวละสองทีแบบนี้ก็สวยนะ มาครับเก็บไปอีกหนึ่งครับทุกคนรอบนี้สวยอยู่นะครับผม สักตัวที่สามเนี่ยน่าจะได้แตกแหละครับทุกคน คนหนึ่งที จะได้ไหมครับเนี่ยแต่ถ้าลงทุกรอบก็น่าจะได้อยู่ครับทุกคน โอเคมาอีกหนึ่งตัว สวยสองที โอเคมาอีกหนึ่งตัว สองทีได้หรือเปล่าแตกมาก่อนแล้วนะครับผม กดไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับทุกคนรอบนี้ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วอีกนะครับเนี่ยเก็บไปอีกหนึ่งคนนะครับผม ตัวผู้ชายเนี่ยได้ค่อนข้างจะยากนะครับทุกคนผมไม่ค่อยจะได้นะส่วนมากก็ได้สามอันนี้แหละครับทุกคน รอบนี้ผมว่าต้องแตกแล้วแหละ มาอีกสองตัว หนึ่งที หนึ่งที จะได้ไหมครับเนี่ย สวย หนึ่งที แตกมาอีกแล้วนะครับผม กดไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นบิ๊กวินนะครับผม สวยดีครับผมยังไงเอ่ยโคตรทีเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบครับทุกคน จบแล้วนะครับผมรอบนี้จบไปที่สี่ร้อยห้าสิบเก้านั่นเองนะครับทุกคนเกินร้อยเท่าถือว่าโอเคแล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้ดีกว่าสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนทุนไปที่สองร้อยเนี่ยได้กำไรมาสี่ร้อยเลยนั่นเองถือว่าพอใช้ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตามทีละนิดจะดีกว่านะครับทุกคนก็ถ้าว่าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บายนะครับทุกคน
Oh shit. Here we go again.